ได้ให้นโยบายในการที่จะไปศึกษาและพิจารณาข้อดีข้อเสียของภาษีโซเดียม นะครับในเรื่องของการทำให้ลดของการลดการบริโภคโซเดียมเพราะอย่าลืมว่าในภาพใหญ่ การทำให้ประชาชนมีสุขภาวะที่ดีเนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญเป็นการแพทย์เชิงป้องกันนะครับเราอยากเห็นประชาชนกินในสิ่งที่ดีมากขึ้นลดการกินสิ่งที่เป็นโทษต่อ สุขภาพ ให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นนำไปสู่ภาระงบประมาณที่น้อยลงนะครับในการดูแลผู้สูงอายุในการดูแลสุขภาพของประชาชนเพราะฉะนั้นเราอยากใช้กลไกภาษีในการเข้าไปดูในสิ่งเหล่านี้นะครับกลไกภาษีโซเดียมก็ให้เข้าไปพิจารณาข้อดีข้อเสียแล้วก็เข้าไปพิจารณาว่าจะใช้กับสินค้าใดก่อนนะครับสินค้าที่กระทบต่อประชาชนน้อยที่สุดก็ต้องก็ควรจะเป็นสิ่งที่เริ่มก่อนสินค้าที่อาจจะเป็นสินค้าในการดำรงชีพก็อาจจะต้องเป็นในในพิจารณาในขั้นต่อไป เรื่องของภาษีโซเดียมนะครับภาษีโซเดียมมันมีหลายหลายมิตินะครับทั้งในเรื่องของขนมขบเคี้ยวทั้งในเรื่องของอะไรต่างๆซึ่งซึ่งกำลังพิจารณาครับว่าอะไรที่เหมาะสมที่สุดอะไรที่สร้างความเดือดร้อนน้อยที่สุดนะครับแล้วก็อะไรที่เป็น มีความเค็มสูงสุดแล้วก็มีความเค็มที่เป็นโทษต่อประชาชนมากที่สุดนะกำลังพิจารณาเรื่องของประเภทสินค้านะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ได้ให้นโยบายไปอย่างหนึ่งว่าเรื่องของ มันมีสินค้าบางประเภทที่เป็นสินค้าที่เป็นสินค้าปัจจัยสี่สินค้าที่อยู่ในการประคองชีพของประชาชนนะครับและเป็นที่บริโภคของประชาชนผู้มีรายได้น้อยเนี่ยก็ต้องเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ก็ต้องไม่ทำร้ายไม่ทำไม่ทำให้มันเป็นภาระของประชาชนให้กรอบกว้างว่าอะไรที่มันเดือดร้อนประชาชนอะไรที่มันเป็นปัจจัยสี่ของประชาชนก็อาจจะเป็นในระยะต่อๆไปนะครับอะไรที่มันเป็นของที่เป็น luxury ขึ้นมาเป็นของที่ไม่กินแล้วไม่ไม่ไม่เป็นไรอ่ะอ่าอันนั้นแล้วมันเค็มอ่ะมันมีโซเดียมสูงก็ควรจะได้พิจารณาเป็นลำดับแรกๆ เรื่องของไขมัน นะครับการบริโภคไขมันเนี่ยสามารถนำไปดูว่าเป็นทิศทางในการที่จะมีเรื่องของภาษีที่เข้าไปดูว่า ลดการบริโภคไขมันได้ไหมนะครับก็ยังมีข้อจำกัดว่าไขมันมันมีทั้งไขมันดีไขมันไม่ดีก็ได้ให้สรรพสามิตทำงานร่วมกับทาง ทางทางกระทรวงที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อที่จะทำให้ดูว่ามันมี scientific proof อะไรไหมว่าว่าไขมัน ที่ที่ที่อยู่บนสลากเนี่ยสามารถ เป็น proxy ไปสู่ไขมันที่ไม่ดีได้อย่างไรนะครับในการที่คำนวณหาว่าเป็นอัตราภาษีต่อไปไขมันอยู่ในช่วงต้นของการศึกษาอย่างที่ได้เรียนนะฮะไขมันมีทั้งไขมันดีและไขมันไม่ดีปัจจุบันในสลากยังไม่ได้บอกว่าสินค้าชนิดนี้มีไขมันไม่ดีอยู่เท่าไหร่เรามีแค่จำนวนไขมันรวมนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้สรรพสามิตทำงานร่วมกับกระทรวงที่เกี่ยวข้องทางด้านสาธารณสุขเพื่อที่จะ หา scientific proof หรือหลักฐานเชิงวิทยาศาสตร์ว่า อะไรที่ที่ที่จะเป็น indicator หรือตัวชี้วัดในการเก็บภาษี เราให้ความสำคัญกรมสรรพสามิตให้ความสำคัญกับเรื่องของสุขภาพประชาชน ภาษีความหวานได้ให้นโยบายว่า ก็เดินไปสู่ในเฟสที่สี่ซึ่งเป็นเฟสเฟสที่สูงที่สุดนะครับก็ให้รักษากำหนดเวลาเดิมนะครับในเรื่องของภาษีความหวานเพราะที่ผ่านมาก็มีประสิทธิภาพสูงในการที่ทำให้ประชาชนลดการบริโภค สิ่งที่ให้ความหวานนะครับเพราะว่ามันก็เป็นโทษต่อประชาชน ก็สามเรื่องครับหวานโซเดียมไขมัน รักษาสมดุลระหว่างการใช้กลไกภาษีในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ การส่งเสริมสิ่งแวดล้อม การส่งเสริมสุขภาพประชาชน ธรรมาภิบาลและรายได้ของการจัดเก็บนะครับก็ได้ให้นโยบายว่าเรื่องของการมองถึงเรื่องรายได้อย่างเดียวเนี่ยไม่เพียงพอนะครับต้องมองถึงเรื่องการรายได้แล้วก็การผลักดันใน สามสี่ สิ่งเหล่านี้